นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ทางเดินรถตามกฎหมายจราจรที่หลายคนไม่เข้าใจ ว่าในเรื่องของทางเดินรถตามกฎหมายจราจรเข้าใจง่าย แต่หลายคนยังไม่เข้าใจ ยานยนต์โดยเรื่องแรกที่จะพูดนั้นคือ เรื่องของทางเดินรถ ซึ่งทางเดินรถสามารถแบ่งออกเป็นแบบใดได้บ้าง และทางเดินรถแบบไหนที่สามารถขับรถเข้าไปได้ อันนี้ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาโดนจับปรับดำเนินคดี หรือเกิดอันตรายจากความรู้เท่าไม่ถึงการ ขับรถสวนกันให้ถูกต้อง การขับรถบนถนนทุกวันนี้ หลายคนมีข้อสงสัยว่าแท้จริงแล้วจะต้องขับอย่างไรจึงจะถูกต้อง สิ่งแรกที่ทุกคนต้องจำคือ ผู้ใช้ทางต้องวิ่งในส่วนที่กำหนด และจะต้องระมัดระวัง ไม่ให้รถที่ขับไปชน หรือเฉี่ยวชนคนเดินเท้า ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนใดของทาง ที่สำคัญต้องให้สัญญาณเตือนแก่คนเดินเท้าด้วย รถทุกคันจะต้องขับรถทางด้านซ้าย และต้องไม่ล้ำเส้นกึ่งกลางที่แบ่งไว้ ด้านซ้ายในที่นี้ไม่ใช่เลนซ้ายตามที่เข้าใจ แต่เพราะบ้านเราถูกกำหนดให้รถวิ่งด้านซ้าย ต่างจากต่างประเทศที่วิ่งด้านขวาจึงเรียกว่าด้านซ้าย แต่มีข้อยกเว้นหากด้านซ้ายของเลนที่วิ่งมีสิ่งกีดขวางถูกปิดกั้นการจราจร หรือถูกกำหนดให้เป็นทิศทางเดินรถทางเดียว รวมถึงทางเดินรถที่กว้างไม่ถึง 6 เมตร แต่ในกรณีที่ไม่ได้กำหนดให้เป็นทางเดินรถทางเดียว แล้วมีสิ่งกีดขวาง ผู้ขับขี่ต้องลดความเร็วหรือหยุดรถ เพื่อให้รถที่สวนมาผ่านไปได้ก่อน ส่วนในกรณีที่ทางเดินรถแคบมากๆ แต่ต้องขับรถสวนกันกับผู้อื่น แต่ละฝ่ายต้องลดความเร็วของรถ เพื่อให้รถสวนกันได้โดยปลอดภัย แต่หากไม่สามารถขับสวนกันได้ ผู้ขับขี่รถคันที่ใหญ่กว่า ต้องหยุดรถและชิดขอบทางด้านซ้าย ให้ผู้ขับขี่รถคันเล็กที่เล็กกว่าผ่านไปก่อน ทุกอย่างที่กล่าวมานี้ ผู้ขับขี่สามารถเดินรถล้ำไปทางด้านขวา หรือล้ำเส้นแบ่งออกไปได้โดยไม่มีความผิด แต่ต้องขับด้วยความระมัดระวัง ขับรถตามกันให้ถูกต้อง ส่วนเรื่องการใช้ทางที่แบ่งเป็นเลนโดยวิ่งไปทางทิศเดียวกันคือ ทางเดินรถที่มีตั้งแต่2เลนขึ้นไป และกำหนดให้เลนซ้ายสุดมีไว้สำหรับรถประจำทาง ผู้ขับขี่ต้องขับรถในเลนที่ใกล้กับช่องเดินรถประจำทางมากที่สุดโดยเฉพาะรถบรรทุก รถบรรทุกคนโดยสาร รถจักรยานยนต์ รวมถึงรถที่ใช้ความเร็วช้ากว่ารถคันอื่นๆพูดง่ายๆเลยก็คือ เลนที่2จากซ้ายนั่นเอง หลายคนเข้าใจว่าต้องวิ่งเลนซ้ายสุดอันนี้เข้าใจผิด เพราะเลนดังกล่าวมีไว้สำหรับรถประจำทางเท่านั้น และหากว่าเลนที่2ไม่สามารถวิ่งได้ ผู้ขับก็สามารถเปลี่ยนไปวิ่งในเลนที่3ได้แต่ต้องอยู่ในข้อกำหนดที่ว่าเลนที่2นั้นมีสิ่งกีดขวางหรือถูกปิดการจราจร และทางเดินรถนั้น เจ้าพนักงานจราจรกำหนดให้เป็นทางเดินรถทางเดียวไม่มีรถวิ่งสวนทางกลับมา อีกกรณีที่สามารถใช้เลนที่3ได้ก็ต่อเมื่อต้องการจะแซงขึ้นหน้าคันอื่น จากนั้นก็ให้กลับมาเข้าในเลนเดิม และต้องใช้เข้าเลนเดิมให้ถูกต้อง เมื่อเข้าบริเวณใกล้ทางร่วมทางแยก ที่สำคัญผู้ขับขี่ต้องรับรถให้ห่างหรือเว้นระยะจากรถคันหน้าพอสมควร เพื่อที่จะหยุดรถได้ทันเมื่อจำเป็น ไม่ควรขับชิดคันหน้ามากเกินไป และต้องไม่คล่อมหรือทับเส้นแนวแบ่งเลน เว้นแต่เมื่อต้องการเปลี่ยนเลนเลี้ยวรถหรือกลับรถ หากผู้ขับขี่ต้องการจะเลี้ยวรถ ต้องให้รถคันอื่นผ่านหรือแซงขึ้นหน้าไปก่อนจึงจะเปลี่ยนเลนได้ จะต้องลดความเร็ว และต้องให้สัญญาณเป็นระยะทางไม่น้อยกว่า30 เมตรก่อนถึงทางเลี้ยว ทว่าหลายคนยังใช้สัญญาณแบบผิดอยู่ในความเป็นจริงแล้วการให้สัญญาณในระยะทางที่มากกว่า30 เมตรนั้น ก็สามารถทำได้ทั้งนี้ ขึ้นอยู่กับความเร็วที่ใช้ในขณะนั้น การให้สัญญาณแบบกระชั้นชิดนับว่าเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ หรือเปลี่ยนเลนแล้วค่อยให้สัญญาณแบบนี้ไม่มีผล แถมยังเป็นตัวก่อให้เกิดปัญหาจราจรมากขึ้นไปอีก อันนี้สามารถพบเห็นได้ง่ายตามบริเวณ เชิงสะพานและใกล้ทางแยกหลายคนที่ยังใช้สัญญาณไม่ถูก อันนี้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรแต่ก็ดีกว่าพวกที่ไม่ใช้เลยหรือไม่จริงครับ ลองพิจารณาดูได้ว่าส่วนใหญ่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากการทำอะไรที่กระทันหันและกระชั้นชิด ว่ากันตั้งแต่เบรกกระทันหัน เปลี่ยนเลนกระทันหัน ข้ามถนนติดหน้ากระชั้นชิด ผู้ขับขี่คนอื่นไม่สามารถรู้ได้ว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นก็หนักหน่อย สรุปแล้วว่ารถทุกคันถูกกำหนดมาว่าต้องขับรถอยู่ในเลนที่2ไม่ใช่เลนซ้ายสุดสำหรับทางที่มีหลายเลน มีเงื่อนไขว่าเลนซ้ายสุดนั้นเป็นทางของรถประจำทาง แต่สามารถเปลี่ยนจากเลน2ไปเป็นเลน3ได้เมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า หรือต้องการแซงขึ้นคันหน้าเท่านั้น นอกเหนือจากนี้ต้องวิ่งเลนซ้ายสุดเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นทางแบบไหนก็ตาม ทำความเข้าใจไว้จะได้ไม่มีปัญหาถกเถียงกับเจ้าหน้าที่เขา การใช้ทางเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ทุกคนจำและทำตามเป็นนิสัย สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ ปัญหาการจราจรทั้งหลายจะลดลงไป อุบัติเหตุการเฉี่ยวชนจะลดน้อยลง ผลพวงที่ตามมาก็คือเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งก็ลดลงไปด้วยครับ